สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ SFD นะครับกับ BMD นะครับ ของเฟรมนะครับ โดยใช้การคำนวณมือนะครับ และใช้โปรแกรมนะครับ CvET_Frame นะครับ เริ่มแรกนะครับเราจะทำการหา reaction นะครับที่จุด A แล้วก็จุด B นะครับ ที่จุด A นะครับจะมี สอง แรงนะครับ ก็คือแรง เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย นะครับ มีสองแรงนะครับ เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย นะครับ แล้วก็ที่จุด B นะครับจะมีแรง บี วาย นะครับ โดยนะครับ เราทำการหา reaction นะครับ ซึ่งหาออกมาแล้วนะครับจะได้นะครับ เอ เอ็กซ์ นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดแปดแปดหก นะครับ ส่วน บี วาย นะครับจะได้เป็น หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ นะครับ และค่า เอ เอ็กซ์ นะครับ เราจะได้จากนะครับ แรงกระจายนะครับที่ B ถึง E นะครับ แรงกระจายนะครับจะมีค่าจุดตรงนี้นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ ต่อไปนะครับ จะทำการ แยกชิ้นส่วนนะครับออกมานะครับ โดยเราจะใส่แรงที่เรารู้ก่อนนะครับ แรงที่เรารู้ครับจะมีแรง เอ วาย นะครับกับ เอ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือจะมีแรง เอ วาย เอ เอ็กซ์ นะครับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ แรง เอ วาย นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดแปดแปดหก นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแรง หนึ่ง ที นะครับ ตรงนี้จะมีแรงเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ตรงนี้นะครับจะมี หก หนึ่งจุดหก ที่ B นะครับจะมี เอ วาย เอ บี วาย นะครับ หนึ่งจุด สองหนึ่งสี่ นะครับ มีแรง กระจาย ลงตรงกลางนะครับ ก็คือนี้ครับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ ต่อไปนะครับเราจะ ทำการหาแรงที่เราไม่ทราบนะครับ แรงที่เราจะไม่รู้ก็คือจะมีแรง ในแนวแกนนะครับ มีแรง เฉือนนะครับ แล้วก็มีโมเมนต์นะครับ ในแนวแกนนะครับจะมีลงจะมี ที่นี้เอ่อที่ A ถึง C ตรงนี้นะครับ จะมีแรงกระทำลงมาที่จุด C นะครับ หนึ่งจุดแปดแปดหก นะครับ จะมีแรงเฉือนนะครับตรงนี้นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ ต่อไปจะจะมีโมเมนต์นะครับ ในโมเมนต์ที่จุด C นะครับ จะมีโมเมนต์นะครับ มีโมเมนต์ทวนนะครับ เท่ากับนะครับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ คูณกับสามนะครับ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ เราเราสามารถไปใส่ที่จุด D E ได้นะครับ โดยนะครับ เราจะใส่ที่ขออภัยนะครับ C C C E นะครับ เราใส่แรง C นะครับ ได้นะครับ จากที่เราหามาจาก A ถึงที่ชิ้นส่วน A ถึง C นะครับ โดยนะครับค่า C นะครับจะมีค่านะครับเท่ากันนะครับ แต่ค่าจะต่างกันนะครับเครื่องหมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแรงเข้ามาแทนนะครับ ศูนย์จุดสองสี่สองแปด นะครับ จากแรงลงก็จะเป็นแรงขึ้นนะครับ หนึ่งจุดแปดแปดหก นะครับ จากโมเมนต์นะครับ จากตามนะครับจะเป็นทวนนะครับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาหาที่ B ถึง E นะครับ อี บี นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีแรงลงที่จุด E นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ นะครับ และจะมีแรงออกมาตรงนี้นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ และจะมีโมเมนต์นะครับ ทวนนะครับ ตรงนี้นะครับ เท่ากับนะครับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ คูณกับครึ่งหนึ่งของเจ็ดก็คือ ศูนย์ เท่ากับ สามจุดห้า นะครับ จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้าแปด ซึ่งพอเราได้มาแล้วนะครับ เราก็ไปใส่ที่จุด E นะครับ แรงลงนะครับ จะเป็นแรงขึ้นแทน ก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีแรงเข้ามาครับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ และจะมีโมเมนต์นะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำการวาดกราฟนะครับ เราจะวาดกราฟนะครับ SFD ครับ กับ BMD นะครับ เราวาดว่าเรามาเริ่มวาดนะครับที่ A ถึง C นะครับ โดยนะครับ เราจะพิจารณานะครับตามนี้นะครับ แรงขึ้นฝั่งนี้ ลงฝั่งนี้ ก็จะเป็นบวกนะครับ แรงลงนี้ แรงขึ้นฝั่งนี้ครับ แรงลบนะครับ ต่อไปนะครับ นี้จะเป็นบวกนะครับ ตรงนี้จะเป็นลบนะ เราก็จะมาทำการวาดนะครับ A ถึง C นะครับ ส่วนนี้นะครับ จะสังเกตว่า นี้นะครับจะมีแรงเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับจะมีค่านะครับเป็น ลบนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสองแปด นะครับก็เป็น ศูนย์จุดสองแปด นะครับ ต่อไปนะครับเป็น BMD นะครับ BMD เราจะมีโมเมนต์นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ซึ่งนะครับ เราอยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง เข้าข่ายในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะทำการ วาดไปนะครับ นี่คือ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมา เราจะมาดูที่ บี อี นะครับ ที่ บี อี นะครับ เราจะมาดูกราฟ SFD นะครับ เอส เอ็ม ดี นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับเป็นแรงของฝั่งนี้ นะครับ แรงก็จะมีค่าเป็นบวกนะครับ นี้นะครับ จะมีนี่ครับก็คือจะมีเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ ต่อไปนะครับ จะมาวาด BMD นะครับ BMD นะครับเราจะสังเกตว่า หน้ายิ้มนะครับก็จะเป็น เป็นหน้าบึ้งนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาวาด C ถึง E นะครับ ที่ C ถึง E นะครับ จะมีแรงขึ้นนะครับ หนึ่งจุดแปดแปดหก นะครับ จะมีแรงลงมาครับหนึ่งทีนะครับ มาหักล้างกันแล้วนะครับจะเหลือแรงขึ้นไปนะครับเท่ากับ แปดแปดหก นะครับ จนถึงจุดนี้นะครับ มีแรงกระทำลงมานะครับ หนึ่งจุด ห้า นะครับเราก็เอาศูนย์ เอา หนึ่งจุดห้า นะครับลบกับ แปดแปดหก ศูนย์จุดแปดแปดหก นะครับ เราจะได้เท่ากับนะครับ ศูนย์จุดหก หนึ่งสี่ นะครับ ถึงจุดนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะวาด BMD นะครับของ ส่วนนี้นะครับ ซึ่งเราวาด BMD นะครับ เราจะมีแรงโมเมนต์นะครับก็คือหน้าบึ้งจะมีแรง ศูนย์จุดสี่ นะครับ เป็นลบนะครับ แล้วก็พอถึงจุดนี้นะครับ เราสามารถหาของจุดนี้ได้ก็คือนำ นะครับ slope ครับ ในส่วนนี้นะครับ ที่ใต้กราฟของอันนี้นะครับ หาได้จากนะครับ ศูนย์จุดแปดแปดหก นะครับคูณกับ สี่ นะครับ แล้วก็ทำการลบด้วยโมเมนต์อันเก่านะครับก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ เราจะได้ค่าออกมานะครับเท่ากับ สองจุด เจ็ดศูนย์สี่ นะครับ นี่ก็คือ สองจุดเจ็ดศูนย์สี่ นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะแล้วก็ค่าจุดนี้นะครับก็คือจะมีแรงก็คือเก้ามีโมเมนต์ครับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ก็จะมาลาก เราก็จะได้ กราฟ F SFD นะครับกับ BMD มาแล้วนะครับ ก็จะทำการวาดนะครับ เราจะทำการวาดนะครับ เรามาวาด อันนี้คือกราฟ SFD นะครับ ก็ครับจะมี นะครับ เข้าไปแรงเข้าไปนะครับ แรง ลบนะครับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ แล้วก็นะครับ ที่ ที่ศูนย์นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปด แปดหก นะครับ ก็คือตรงนี้คือ ศูนย์จุด หกหนึ่ง สี่ นะครับ จุดหกหนึ่งสี่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็คือเราจะวาดของ F ถึง B นะครับ F ถึง B นะครับ จะมีแรงออกมานะครับ ก็คือ ศูนย์จุด สองแปด นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ หลังจากเราได้รูปแบบนี้นะครับ อันนี้คือกราฟกราฟของ SFD นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาวาดของ BMD นะครับ กราฟ BMD นะครับ เราจะมาเริ่มที่ A เอ ซี นะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ที่จุดศูนย์จุดแปด สี่นะครับ แล้วก็เราจะได้ ค่านะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือของ B ถึงก็คือของ อี บี นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ เราจะมาจะนำวาดของตรงกลางก็คือ เราจะได้ตรงกลางก็คือจะมีค่าตรงนี้ครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุด เก้าแปด นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ สองจุดเจ็ดศูนย์สี่ นะครับ เราก็จะได้เป็นรูปนี้ออกมานะครับ ซึ่งนะครับ การคำนวณมือนะครับ เราจะได้ค่าออกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้โปรแกรมนะครับ CvET_Frame นะครับ ในการตรวจเช็คนะครับใช้แอป CvET_Frame ในการเช็คนะครับ ซึ่งนะครับ เราจะมา edit นะครับ Control Data นะครับ Number Node นะครับ Number Node ก็คือเราจะมีทั้งหมด ห้า โหนดนะครับ เราจะมี element ทั้งหมดเท่ากับ สี่ นะครับ นี่ก็คือ สี่ นี่คือหนึ่งนะครับ edit นะครับ Node Coordinate ครับ เราจะมีนะครับที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับ ที่จุดที่หนึ่งก็คือศูนย์ศูนย์นะ จุดที่สองนะครับก็คือขออภัยนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ คือ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับสี่นะครับ จุดที่สองก็คือศูนย์ เจ็ดนะครับ จุดที่สามนะครับก็คือสี่นะครับเจ็ดนะครับ จุดที่สี่นะครับจะมีเท่ากับสิบนะครับเจ็ดนะครับ นี่ก็คือสิบนะครับศูนย์นะครับหลังจากเราได้มาแล้วนะครับ เราจะมาทำการกำหนดนะครับ ที่จุดหนึ่งนะครับ เราจะมีเป็น hinge นะครับ และจุดที่ห้าเราจะมีเป็น roller นะครับ ต่อไปนะครับเป็น element นะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ต่อไปก็คือ เราจะมาใส่แรงนะครับ เราจะมีแรงในแกน y นะครับ ซึ่งนะครับค่าขึ้นจะเป็นบวกนะครับ แต่เรามีลงมานะครับ เราจะเป็นใส่ค่าเป็นลบนะครับ จุดหนึ่งเป็นลบหนึ่งนะครับ จุดสองเป็นหนึ่งจุดห้านะครับ จุดที่สามก็คือจุดลบจุดหก ต่อไปนะครับจะมีแรงกระจายนะครับ ก็คือ element load นะครับ ที่จุด สี่นะครับ จะเป็นลบนะครับ จุดศูนย์สี่ เราจะเราตอนนี้เราใส่เข้าโค้ดนะครับ เราก็ process นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะดูกราฟก็คือ shear force diagram นะครับ สังเกตนะครับว่าค่านะครับเราเท่ากับของโปรแกรมนะครับ เราสามารถดูนะครับ อันนี้คือ overall นะครับ นี่คือค่าทั้งหมดนะครับ จะสังเกตว่าค่าเรานะครับตรงนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูที่ bending moment นะครับ อันนี้คือกราฟ bending moment นะครับ เราก็มีค่าเดียวกับที่เราได้ทำการคิดออกมานะครับ ก็ขอขอบคุณและขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ